อืม ก็ขอสวัสดีนะครับวันนี้ก็มาเล่นเกมแนวบ้างเนาะ มาเล่นเกมแนวรถถังกันนะ อันนี้ก็เล่นถึง tier ห้าแล้วมา เดี๋ยวจะลองเล่นดูนี่ไป ping เยอะจังวะ อ่า เดี๋ยวลองเล่นกันก็ได้อะ ping เยอะๆงี้แหละ ชอบ เอาละครับ เกมแรกฮะ โว้ เรา tier ห้าแล้วมีห้อง top tier ฮะ tier หก กราฟิกก็โอเคฮะ สวยกว่าเกมเรือก็โอเคนะ พอเกมเรือเลย โอ้ ping ขึ้นครับ ping ping ขึ้น โอเค จะเล่นสักสองสามเกมนะฮะ ตอนนี้โปรแกรมตัดคลิปยังไม่มีนะฮะ ยังก็ intro ยังไม่ต้องใส่ <laughs> เอาละครับเล่นก่อนนะ แต่นี่ผมยังกากอยู่นะ ถ้าผมเล่นไม่ดียังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังกากอยู่นะมือใหม่ฮะ ตอนนี้อัดคลิปอยู่ด้วย อาจจะแหลกหน่อยฮะ ถอยไปรถถังจะลุย เดี๋ยวด่านนี้ทำอะไรวะ ถามเพื่อนทีรออะไร ลองจอลองหัว อุ้ยอุ้ยชนต้นไม้ โอ้โห มันไม่ไปนั่นเลยฮะ ไม่ไม่กลัวเพื่อนไม่กลัวโดนโดนบุกเลยวะ อือหือเจอหนึ่ง อย่ายิงจอนอย่าลงจอนอย่าลงอย่าได้โปรดอย่าลงอย่าลงเชื่อนะลงกูโกรธมึงอะจอน อ่ารอดละ เอาหาย เดี๋ยวต้องมาดูเนี้ย ดูดิเป็นไงมั่ง เล่นสักสามรอบพอดีกว่านะเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไป <laughs> อุ้ยอุ้ยเป็นผ่านเฉียวหน้า อ้าวเพื่อนเรียบร้อยแตกไปหนึ่งครับเพื่อน อ้าวรถถังเจอรถถังฮะหนึ่งคันฮะอย่างงี้ เอาหกจุดละตุ้มอุ้ยไม่โดนโอ้โห โอ้โหเซ็งเลยฮะพลาดนะฮะถ้าชิบุรินยิงโดนนี่ damage แรงแน่ๆฮะ ถอยนะถอยได้ได้ได้ มีคนเกิดพบฮะมีคนเกิดพบนี่ไง ถอยนะถอยนะ เฮ้ยจอนจอนยิงมาทีจอนจอนจอน จอนมันนี้มัน มาบูแนวหน้าดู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  อ่าตายตายเอาเพื่อนกูตายเฮ้ยเพื่อน ยิงเออนั่นแหละเอาเหี้ยไม่ตายเชผมต้องหนีละเพราะว่า เป็นจุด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  อ่า โอ้แสงจ้า โอ้ยโอ้โห เอาสิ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 โอ้ยโดนลุมโดนลุมโอ้ยโดนลุม โอ้ยโดนลุมโดนลุมอย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็นใจเย็นใจเย็น เดี๋ยว เอาเฮือ โอ้โห อ่ะฮะไปเปลี่ยนคันครับไปคันนึงไปมีเยอะรถถังมีเยอะ มาคันแรกก็เฟลซะแล้ว คันที่สองจะขนาดไหนเนี่ยเลยดี เล่นอะไรดีเนี่ย อ่าเล่นดีกว่ารถถังพรีเมียมฮะไป ลุย ไม่รู้จะแพ้หรือเปล่า ตายอีกแล้วตายก่อนคนแรกเลยเสียดายว่ะ อ้าวโอเค top gear ฮะ tier ห้าหมดเลยครับด่านนี้ก็พอได้อยู่ แต่มันเขามี เค วี วัน นะแล้วถังหนักเขาเยอะเขาโอเคกว่า อ่าคิบุลินนี่โอ้โห สุดๆแล้วถังในเมะ <laughs> อวยกันเต็มหมดเลยห้องแฟนผม ตอนนี้ผมก็ ไม่ลงคลิปไปแล้วว่าเล่นเล่นอยู่แค่สองเกมนะแนวสงครามเนี่ย ก็เล่นแค่ World of Warship กับ World World of Tank นะฮะไอ้นั่นแหละ World of Tank นั่นแหละ เล่นแค่สองเกมนี้ กำลังจะดูว่าจะกลับไปเล่น New C ดีไหม War Z New C แต่ต้องดูก่อนว่าหัวแคนผมจะไปเล่นหรือเปล่านะฮะ แล้วก็ไม่ต้องถามพวกนั่นนะฮะเพราะว่าตอนนี้คอมก็ยัง stream ไม่ได้นะคอมยังกากอยู่ โอเคเราเรื่องพอละไปดูเกมต่อไป ไม่เพื่อนไปโอ้โหเพื่อนไปนี่ไปกับเพื่อนดีกว่าวะกลัวตาย รถถังเล็กมันจะมา spot ตรงนั้นนะตรงเพื่อนตรงเพื่อนอยู่นะแล้วให้จอนยิงมา แล้วรถถังผมมันช้าได้มันแล้วจอนยิงง่าย โอ้ยช้านั่นไงครับบอกไม่ขาดคำเลย อืมไม่โดน เฮ้ยโอไอมาจอดตรงนี้นะเฮ้ยอย่าจอดลงรถ ไม่ได้นะ โอ้ยกูแล้วถังช้าอืดอืดมากคันนี้ก่อนหนัก โอ้โหรถถังที่ ช้ามากในทางขึ้น แต่ตาตอนทางขึ้นนี่ไม่ไม่ไม่ต้องสืบเลยฮะรถถังช้า <laughs> อุ้ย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 เจอเจอ เจอเจอหนึ่งออกมาออกมา ออกมาดิเฮ้ยยิงไม่โดนเอาชิบหาย อ่าไม่ยิงใครเลย อ่าตอนเพื่อนเพื่อนเตียงไปหนึ่งคน โอ้โหจอนเสียงยิง อื้อเลย อยากรู้ว่าสมัยสงครามตอนที่เขาเอารถถังยิงกันจริงเขา ใช้อะไรอุดหูกันหรือเปล่าวะ ไอ้เสียงปืนจอนอย่างดังเลย แล้วก็โอ้โห เค วี วัน นะฮะสู้ไม่ไหวฮะไม่ไหวไม่ไหวแล้วถังหนัก เราไป หาตัวการที่บูบูนี่ไงจอลงแล้วฮะ อ่า สปอตให้นะ ได้คะแนนสปอตมาหนึ่ง ยิงไม่ได้อะครับนั่นแหละมันติดอยู่หลังบ้าน นี่ถังเล็กยิงแล้วนะนะครับไปไหนครับไปไหนครับ ไปไหนครับเออ จะเข้าไปดูในบ้านนะ ไม่มีใครเดี๋ยวมึงต้องเข้าบ้านแล้วโอ้ โอเคไปแล้ว โอ้โห สู้สู้โอ้ยังไม่ถึง ยิงไม่เข้าโอ้โห โอ้โหไม่เข้า แล้วยิงตรงไหนแล้วทางนั้นเนี่ย โอ้ไม่เข้า โอ้ เออโอ้ยจอลงเกือบแล้วฮะเกือบแล้วเกือบแล้ว ถอยเลยถอยเลย ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ โอ้ อุ้ยชนบ้านทำไมวะเนี่ย อุ้ยชนมาตรงนี้จ้ะ ไม่เหลือยัง โอ้ยิงไม่ทัน เลือดเหลือแปดแล้วเลือดเหลือแปดแล้ว อืม ไม่ยิงอ่ะ โอ้โห ถอยเลย โอ้เยอะเลยเยอะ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  อุ้ยจอลงเอื้อ เอื้อเอื้อเอื้อตายแล้ว โอ้ยจอลงอีกแล้วครับ เออ <laughs> ตายอีกรอบครับผม สงสัยจะกาเกินไปสำหรับเกมรถถังนะครับเนี่ย เออ โอเคไปคันต่อไป ยังคิวใครไม่ได้เลยเฮ้ย พี่บุรินกลับมายังพี่บุรินก็ยังไม่กลับมานะฮะยังอยู่ในการรบ รถถังอะไรต่อเดียสตั๊กทีไหม เอารถถังประธานไหมหรือยังไงดี เอ่อรถถังมีหัวหมดแล้วอ่ะ ไม่อยากเล่นพวกรถนี้เลยอ่ะ เดี๋ยวขอดูนี่นะ รอบท้าย หากันนี่ไง ปืนใช้ปืนอะไร โอเคไปรอบท้ายฮะ ตักที
User joined your channel.
ไป
User left your channel.
อ่าใครคอเทสมา
You were moved.
พี่ฟิว
อ่าฮัลโหลว่า
เออทำอะไรอยู่ครับ
อัดคลิปอยู่จ้า
ผมอะไร
อัดคลิปอยู่มีอะไรเปล่า
เออผมรู้ละเป็นที่ Sony Vegas จริงด้วย
เหรอ
อืมลองโหลดโปรแกรมอื่นมาใช้ดู ภาพชัดแจ๋ว Full เอช ดี
<laughs> เดี๋ยวพี่กำลังอัดคลิปอยู่เนี่ยแม่งตายไปสองรอบ <laughs> ไอ้เหี้ยโดนจอนลง
อ๋อ
จอนลงหัวแตกเลยอ่ะ <laughs> เดี๋ยวคลิปยาวเกินไปอย่ารอบนี้รอบท้ายนะฮะ ต้องคิวใครได้สักคนไป ต้องคิวใครได้สักคนนะครับวันนี้ ไม่ ก็ผมก็ประสบการณ์เล่นเกมนี้ยังน้อยอยู่นะฮะ คิวคิวได้บ้างไม่ได้บ้างก็อย่าด่าผมนะ <laughs> เพราะผมเพิ่งเล่นจริงๆ
ใช้ได้ง่ายกว่า Sony Vegas
เดี๋ยวขอมั่งดิ
นะอ่ะแล้วส่งให้
เออ
ภาพชัดแจ๋วไม่ต้องไม่ต้องไปปรับให้ภาพชัดเหมือน Sony Vegas เลย
เออ
ไม่มี อันนี้มันใช้ได้
ไอ้ไอ้คันนี้ต้องซุ่มนี่หว่าชิบหายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้คันนี้มันต้องซุ่มนี่หว่าไอ้ไอ้ลืมไม่ได้นาน
อันนี้มันใช้ได้ทั้งสามสิบสอง สี่
นั่นนั่นมาแล้ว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 หนีแป๊บหนีแป๊บ
พี่ฟิว
ฮะ
เล่นไปก่อนเลยเดี๋ยวผมไปนั่ง
ได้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 
ไปนั่งตัดคลิปต่อแล้ว
You were moved.
แคนตอนนี้ก็น้องๆในแคนก็ ทำคลิปกันเต็มเลยฮะเปิดช่องกันไม่กี่ช่อง เติบเติบโอ้ยรถถังคันนี้มันต้องซุ่ม แต่ใครซุ่มไม่ทันแล้วล่ะ เดี๋ยวลองยิงอะไรสักหนึ่ง damage อุ้ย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 โอ้โหเลยจะเป้ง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 ครับเป้งโอ้เป้งเป้งแล้วเป้งแล้ว <laughs> ยิงไม่เข้าโอ้ยยิงไม่เข้า <laughs> โอ้ยเป้งแล้ว <laughs> เป้งอีกแล้ว เป้งกี่ลูกวะเนี่ย เฮ้ยเพื่อนขอยิงบ้างดิ เรายังไม่ยิงเลยอ่ะยังไม่ damage เลยอ่ะขอยิงบ้างดิ โอ้ย ปึ๊บนี้นี้นี้คันนี้คันนี้
Der Fahrer ist geliefert, die Steuerung reagiert nicht mehr.
เออ ถอยครับถอยฮะ
Wirkungstreffer.
เออช่วยเพื่อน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  magazine นะเราสู้ไม่ไหว โอ้ magazine สองคัน โอ้ โอ้โอ้ เออ อุ้ย อุ้ยตีนแตกอ้ายอย่ายิง โอ้ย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 ตีนแตกโอ้กระสุนเด้งกระสุนเด้ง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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยหนีเร็ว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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอซีมันกระสุนเด้ง เอาสิ ผมลืมเอาการตีนแหกมาว่ะ เฮ้ยเฮ้ยไอซีเราเลี้ยวช้าเฮ้ยเพื่อนบังโอ้โห โอ้เรียบร้อยโอ้ย โอ้ย โดนอีกแล้วโอ้ยอย่ายิงผมโอ้ย โอ้ยอย่ายิงผมเลย โอ้ยอย่ายิงผมเลยเออจะตายแล้วเอออย่า อย่า อย่าอย่าอย่า พี่พี่ แม่งโดนจอลงเยอะ ไอ้ลงลงลงก่อน ลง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  อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนึงนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าเราแทบไม่ได้ยิน อุ้ย แพ้อีกแล้วครับ <laughs> เพื่อตาย โอเคเราท้ายตามสัญญาจบละ โอ้โหแพ้รัวๆฮะ <laughs> นะครับ ก็เล่นไปแล้วฮะสามรอบแพ้รัว <laughs> ก็ใครอยากเล่นเกมนี้ก็หาโหลดมาเล่นเองนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่แน่จะแปะลิงก์โหลดไว้ใต้คลิปนะครับ ครับเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย